มาทางน้องนิวัฒน์นะครับเป็นประธานสมาพันธ์ SME ปทุมธานี ซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับผมยุให้มาลงสวนะครับก็ร่วมตั้งแต่รอบแรกเหมือนกันนะครับไม่ได้ผิดหวังนะครับเราเข้าใจว่าเราจะร่วมอยู่แล้ว มุมมองของการตั้งกฎบัตรนะครับน้องนิวัฒน์ครับ ในเจนนี้ฮะรุ่นใหม่เพิ่งจะ40นี่นะครับขึ้นมาเนี่ย มีมุมมองไงถ้าปทุมธานีเราจะมีกฎบัตรปทุมธานีเห็นด้วยไหมอย่างไรครับ
ครับที่ ในที่นี้บอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับเราก็รู้สึกว่าเราหนุ่มตลอดเวลานะครับก่อนที่จะตอบคำถามของอาจารย์ธรรมรงค์ในที่นี้นะครับ ก็คืออยากเกริ่นไปนิดนึงนะสั้นๆนะครับ ก็คือว่าก่อนที่จะมีการประชุมครั้งแรกในที่นี้นะครับ ผมมีโอกาสได้ติดตามอาจารย์ธรรมรงค์ในเมื่อสัก30 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับทางกฎบัตรไทย ก็เห็นว่าทางกฎบัตรเนี่ยก็มีงานเยอะแยะมากมายในการพัฒนาเมืองนะครับทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์อุดรขอนแก่นนะครับภูเก็ตนะครับหลายที่เลยนะครับ ผมก็สอบถามว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นคนที่อยู่ใน บริเวณปทุมธานีเนี่ยเราไม่มาร่วมกันพัฒนาปทุมธานีนะครับ ผมก็ใช้กลยุทธ์ว่าเชิญอาจารย์ธรรมรงค์เนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาบริษัทของผมเองนะครับ แล้วก็เชิญอาจารย์ธรรมรงค์เนี่ยมาเป็นรองประธานสมาพันธ์ SME เพื่อเราจะได้ทำงานร่วมกันนะครับ แล้วผมก็ลองมองกลยุทธ์วิธีการสิ่งต่างๆที่กฎบัตรไทยได้ทำเนี่ย เราไม่มีการสื่อสารออกไปทางสาธารณะนะครับ ที่จะให้คนได้รับรู้รับทราบนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เป็นองค์ความรู้ที่มี คุณค่ามากให้กับประเทศนะครับ ผมก็เลยจะตั้งในเรื่องของ ช่อง YouTube Facebook TikTok ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะทำงานร่วมกัน เพื่อที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ร่วมประสานงานเพื่อให้เกิดการประชุมในครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจมากๆนะครับ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ได้เชิญอาจารย์ฐาปนานะครับ ได้เชิญท่านสมศักดิ์นะครับ ซูมเข้ามาพูดคุยกันนะครับ การประชุมยังไม่เป็นทางการครั้งแรกเนี่ยนะครับ ประชุมที่สมาพันธ์ SME นะครับ ที่ออฟฟิศของเองเนี่ยนะครับ เราก็มีการ 6-7 คนนะครับ เพื่อมาร่วมพูดคุยในการที่จะตั้งกฎหมายขึ้นนะครับ จนครั้งนี้นะครับก็ได้มาประชุมคนที่เข้ามาประชุมร่วมมาประชุมเนี่ยเกือบ 200 คนนะครับ ย้อนกลับมาว่าทำไม SME สามารถที่จะมาเชื่อมโยงกับทางการผังเมืองได้อย่างไร ต้องบอกว่า SME เนี่ยเราต้องปรับตัวให้เข้ากับทางยุคทันสมัย ไม่งั้นเราจะตกเทรนด์เราจะตกรถไฟนะครับ เมืองไปพัฒนาด้านไหน SME ต้องรู้เท่าทันนะครับ เทรนด์ในอนาคตปัจจุบันนี้นะครับ ต้องไปในเรื่องของพลังงานสะอาด ไปในเรื่องของ พลังงานไฮโดรเจนนะครับไปในเรื่องของ แบตเตอรี่รถ EV ต่างๆ SME เราต้องเตรียมพร้อมไม่งั้นเราจะเป็น SME ที่เราไม่สามารถแข่งขันได้ ยังไม่รู้หรอกครับว่า SME สามารถที่จะไปปลั๊กไปเชื่อมโยงหรือเอาความรู้อะไรจากกฎบัตรหรือว่าการพัฒนาเมืองได้ แต่รู้แน่ๆว่าการพัฒนาเมืองเนี่ยมันมีทุกมิติไม่ว่าจะเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็การขนส่งนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราได้รับรู้รับทราบว่าเทรนด์ในการพัฒนาเมืองไปรูปแบบไหนนักธุรกิจรุ่นใหม่ต้อง สอดรับเตรียมตัวเพื่อที่จะไม่ตกเทรนด์นะครับแล้วเราก็จะอยู่รอดนะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่มันเชื่อมโยงกับทาง กฎบัตรไทยครับ
ครับขอบคุณทางน้องนิวัฒน์นะครับประธานสมาพันธ์ SME ปทุมธานีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การพัฒนาเมืองที่เราทำอยู่สมาคมการผังเมือง คุณนิวัฒน์ก็ได้ติดตามไปทั่วประเทศนะครับยอมจ่ายค่าเครื่องบินเองครับไปเชียงใหม่ภูเก็ตยอมไปแบบ 2-3 ปีนะฮะหลังจากนั้นก็มาพูดคุยกันว่าเอ๊ะเราน่าจะมาทำปทุมธานีบ้าง เดี๋ยวก่อนที่จะให้น้องนิวัฒน์สรุปว่าตอนนี้เขาเป็นเหมือน เป็นหัวหอกแล้วล่ะครับที่จะให้เขาทำเดินหน้าเรื่องปทุมธานีผมอยากจะไปทางโน้นก่อนที่น้องนิวัฒน์จะมา ว่าขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไร